One, two, three, four.
กราบสวัสดีคนชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์นะคะ มาเจอเจอกับแม่หมอน้ำอ้อยอีกแล้วนะคะ ก็คือน้ำอ้อยทาร์สเลิฟนั่นเองนะคะ วันนี้แม่หมอจะมาอัดคลิปความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเกิดอะไรขึ้นนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้เนาะ แม่หมอจะแบ่งเป็นสาม part นะคะ ก็คือ part สถานะโสด สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน และก็สถานะคนมีคู่นะคะ คนที่แต่งงานแล้วนะคะ มาค่ะเรามาดูความรักความสัมพันธ์ ของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะคะ ก่อนอื่นหมอก็ขอบอกว่าดวงนี้มันเป็นดวงความรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคุณเพียงคนเดียวนะคะ อย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นดวงของคุณเพียงคนเดียวนะคะ เอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะเป็นเป็น guideline นำทางชีวิตให้กับชีวิตของคุณเองนะ ถ้ามันเป็นพลังงานลบนะแต่ถ้ามันเป็นพลังงานบวกทำให้คุณ รู้สึกดีอะไรยังไงก็ให้คุณเอาเก็บไว้เป็นพลังงานที่สร้างสรรค์ให้กับชีวิตความรักของคุณไว้นะ แต่ถ้ามันเป็นพลังงานที่ทำให้คุณเศร้าเสียใจก็อย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียสมากนะคะ ดูเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานก็ได้นะคะ อยากจะดูดวงส่วนตัวก็ทักแชท add ไลน์กับแม่หมออ้อยเข้ามาได้เลยนะคะ ปรากฏที่หน้าจอแล้วนะจ๊ะ พี โอ เค สองสามห้าห้า เนาะ แอดไลน์เพิ่มเพื่อนเข้ามาก็จะเป็นดวงของคุณจริงๆชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนนะจ๊ะ ชาวราศีสิงห์คะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้ชาวราศีสิงห์ได้ดูได้ฟังแบบนี้ได้ต่อเนื่องทุกๆเดือน และก็จะเป็นขวัญกำลังใจให้กับแม่หมอน้ำอ้อยได้อัดคลิปดีๆได้ชมได้ฟังได้อัปเกรดแบบนี้ให้ชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ ได้ชมได้ฟังแบบนี้ได้เรื่อยๆต่อเนื่องเช่นกันทุกๆเดือนนะจ๊ะมาค่ะเรามาดูคนโสดก่อนเนาะ คนโสดเป็นอย่างไรบ้างคะคนโสดคะ ขอถามคนโสดให้กับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สามดาบว้าว <laughs> สามดาบออกมาใบแรกเลยนะจ๊ะชาวราศีสิงห์เกิดอะไรขึ้นจ๊ะ ราชาถือถ้วยค่ะ Ace of Cups แปดถ้วยนะคะ อ่า King of Swords ราชาดาบ The Magician ว้าว เอ่อ Nine of Pentacles เก้าเหรียญนะจ๊ะ อืม ขอขยายไพ่ของ สามดาบ สามดาบคืออะไรเอ่ย สามดาบ แม่หมอจะขยายเพิ่มขึ้นเพื่อความแม่นยำชัดเจนแล้วก็อ่านไพ่ได้ง่ายขึ้นนะคะ ชาวราศีสิงห์และคณะสิงห์คะ สามดาบคือสี่ดาบนะคะ อ่ะ แม่หมอเข้าใจแล้วว่าความรักของชาวราศีสิงห์เกิดอะไรขึ้นเนาะ เอ่อ ความรักชาวราศีสิงห์คะ หมอเห็นว่า คุณอาจจะเกิดรักสามเศร้าชาวคนโสดนะ เป็นความรักที่ผิดหวังเสียใจเศร้ามาแล้วนะ อดีตของคุณอาจจะพังแล้วจบแล้วก็ได้นะคะ เป็นสี่ดาบ สี่ดาบกับสามดาบ มันเป็นอะไรที่ยังคลุมเครือไม่ชัดเจนนะ เป็นอะไรที่ยังคุณต้องเจ็บ เศร้าเสียใจ คือตอนนี้หมอเห็นว่าชาวราศีสิงห์คนโสดเนี่ยอาจจะ ไม่กระเตื้องกับความรักแล้วนะ คุณพักจิตพักร่างพักใจ คุณไม่เคลื่อนไหวกับความรักแล้ว รู้สึกว่าคุณเจ็บมาก คุณปวดมาก คุณโดนทิ่มโดนแทง โดนผิดหวัง โดนช้ำรัก โดนเสียใจ แฟนของคุณมาทำให้คุณเสียใจ หรือคุณเองนี่แหละ ที่ไปทำแฟนนะ อันนี้ไพ่สลับพลังงานกันได้ ถ้าไม่ใช่แฟนคุณทำเองก็จะเป็นคุณทำแฟนนะคะ มันเป็นความเศร้าเสียใจเกิดรักสามเศร้าขึ้นนะ รู้สึกว่าตอนนี้คุณก็ดูเหมือนโสดแล้วนะ โสดอยู่โดดเดี่ยวอยู่คนเดียวอยู่แบบ ไม่เหงาแล้วนะ อยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะ ชอบอยู่ใน safe zone ของตัวเอง อิสระแล้ว เสรีแล้ว อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่คุณอยู่ได้นะ อยู่กับเพื่อนกับฝูงกับนกกับไม้กับ เงินกับงานอะไร คุณก็ดูมีความสุขแล้วตอนนี้นะ คุณไม่ได้ไปโศกเศร้าเสียใจ คุณไม่ได้ไปอะไรผิดหวังช้ำรักเหมือนแต่เดิมแต่ก่อนแล้วนะ อดีตของคุณอาจจะเจ็บอาจจะพังมาแล้วก็ได้นะ ชาวราศีสิงห์คนโสด ทีนี้หมอเห็นว่าราชาถ้วยกับ The Magician เนี่ย ตอนนี้ชาวราศีสิงห์คนโสดหันมากลับมาดูความใส่ใจกับการเงินของคุณมากขึ้น การงานของคุณมากขึ้น คุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่มีความโดดเด่นนะคะ เป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดี เป็นคนที่ผู้คนให้การยอมรับในหน้าที่ในการงาน นะคะ เป็นคนที่สังคมกว้างนะคะ คุณอาจจะเป็นหัวหน้าคน เป็นผู้นำคน เป็นคนที่มีบริวารดี มีลูกน้อง มี อะไรที่จะช่วยเหลือ support คน ทุกคนได้นะ เป็น คนที่เลี้ยงดูครอบครัวก็ได้นะคะ The Magician คุณเป็นคนที่มีการหยั่งรู้ได้นะ Sixth Sense แรงดีนะ เป็นคนที่ เอ่อเอาไหวเอาอยู่กับสถานการณ์ได้ทุกๆอย่างทุกๆเรื่องนะคะ คุณเป็นคนฉลาด เป็นคนเก่ง คุณมีความสามารถนะคะ ชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์ นะเป็นคนที่ปรับเปลี่ยนสถานการณ์ได้ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องไม่ดีเรื่องอะไรต่างๆนานาที่มันเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณสามารถที่จะปรับเปลี่ยนชีวิตของคุณ ให้มัน ไปต่อได้ในอนาคตที่ดีขึ้นนะ เนี่ยเห็นไหมมีถ้วยมีเหรียญมีดาบมีคทาอะไรของคุณที่คุณเอาไหวเอาอยู่ได้นะคุณเป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาดมีความสามารถนี่ปรับเปลี่ยนสถานการณ์ได้ดี เป็นคนพลิกแพลงสถานการณ์ได้ดีด้วยนะไหวพริบปฏิภาณดีด้วยนะชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์เนี่ยนะ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นผู้ชายที่มีความสามารถนะมีไอเดียบรรเจิด แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นผู้หญิงที่มีความรู้ความเก่งความฉลาดนะเป็นคนที่ sixth sense แรงมีการหยั่งรู้ดีด้วยนะผู้หญิงนะ ทีนี้ Ace of Cup แปดถ้วยกับราชาดาบเนี่ยคือคุณไม่สนใจความรักแล้วนะ อดีตรักที่คุณเคยพังเคยเจ็บมาตั้งแต่ ปีที่แล้วสามเดือนที่แล้วหรือยังไงก็แล้วแต่นะแต่หมอคิดว่าน่าจะเป็นประมาณก็ไม่ถึงปีนะหรือว่าอาจจะนานก็ได้นะอันนี้ คุณรู้สึกว่าจะมีกำแพงให้คนนั้นแล้วนะมีกำแพงคือไม่อยากให้เข้ามาใกล้แล้วไม่อยากให้มาติดต่อแล้วคือมีการบล็อกเกิดขึ้นมีการไม่สื่อสารกันเกิดขึ้น อาจจะบล็อกแล้วจบแล้วไม่คุยกันแล้วปิดกั้นกำแพงแล้วคือคุณไม่เอาแล้วนะคุณปฏิเสธไปแล้วนะคุณเดินหันหลังให้กับคนคนนั้นของคุณไปแล้วด้วยนะคะคุณเริ่มมาหันใส่ใจใส่งานใส่เรื่องของอนาคตในหน้าที่ใน ชีวิตของคุณแล้วนะชาวคนโสดราศีสิงห์เนาะ อ่ะทีนี้เรามาดูสถานะที่สองก็คือสถานะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็คือคนที่คุยกันอยู่แอลกันอยู่แบบยังให้สถานะความชัดเจนยังไม่ได้นะเป็นกิ๊กเป็นน้อยได้หมดเลยนะหรืออาจจะเป็นแค่ กัลยาณมิตรกันไปก่อนเพื่อนกันไปก่อนนะยังให้สถานะกันยังไม่ได้ชัดเจนนะอ่าเรามาดูสถานะนี้กันนะจ๊ะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนค่ะ The Strength นะคะ The Lover ค่ะ เก้าถ้วยค่ะ Six of Wands นะคะหกไม้นะคะ The Tower ค่ะ เอ่อ Seven of Wands นะคะเจ็ดไม้ค่ะ ใต้สำรับแปดดาบนะคะ โอเค อ่ะทีนี้เรามาฟังกันนะคะ คนโสดชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะคะก็ The Strength เนี่ย ก็คือ ตัวแทนของชาวราศีสิงห์เองนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะของคนชาวราศีสิงห์หมอเห็นว่า คุณมีความเหนื่อยหน่าย กับ ความรักความสัมพันธ์ของคุณครั้งนี้นะคะ หมอเห็นว่า คุณพยายามต่อสู้แล้วอดทนแล้วอะไรก็แล้วนะมีการ พยายามมีการต่อสู้มีการอดทนกับความรักครั้งนี้มากๆนะ คุณรู้สึกว่าคุณคุณเหนื่อยแต่คุณก็ต้องสู้คุณเหนื่อยแต่คุณก็ต้องพยายามที่จะเอาความรักครั้งนี้ให้มันไปต่อให้ได้ให้มันเกิดความจริงให้ได้ให้มันอยู่ในสถานะที่คุณต้องการให้ได้ นะคะเพราะว่า เหมือนอาจว่า คุณอาจจะคลุมอ่าเขาเรียกอะไรคุณอาจจะมีการจัดแจงจัดการมีการ อดทนพยายามกับความรักครั้งนี้ นะหรือว่าคนของคุณมีการควบคุมคุณอยู่ก็ได้อันนี้เราเราสลับไพ่กันได้นะคะถ้าไม่ใช่พลังงานของตัวคุณเองก็จะเป็นแฟนคุณนะคะ มันมีการ ควบคุมกันจัดระเบียบกันกฎเกณฑ์กันนะมัน รู้สึกว่ามันจะมีความอดทน ทนถึกอยู่ในนั้นแล้วนะ ทีนี้ คือมันเหนื่อยคุณบอกว่ามันมันเหนื่อยหรือแฟนคุณอะรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันท้อมันแท้มันล้ามันรู้สึกว่ามันอยู่ในกฎในเกณฑ์เกินไปอยู่ในระเบียบเกินไปอยู่ในกรอบเกินไป คุณก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับ เนี่ยมันพังอะ The Tower มันพังแบบไม่ได้ทันตั้งตัวมันฉุกละหุกแบบอาจจะทะเลาะกันอาจจะมีเรื่อง คำบาดหมางใจกันขัดแย้งกันไม่ลงรอยกันอะไรก็แล้วแต่เกิดขึ้นได้หมด The Tower นะ พวกคุณเป็นคู่อดีตชาตินะเป็นคู่ที่ คือแมทกันชิ่งกันรักกันมีความกลมเกลียวกันช่วยเหลือกันเมตตาอุปถัมภ์ช่วยเหลือกันได้ดีมากๆนะในความรักของคุณนะ แต่ว่า The Lover เนี่ยหมอเห็นว่า บางทีถ้าเป็นไพ่ที่ดีก็อาจจะเป็นคู่รักที่เป็นเป็นคู่ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมามีอะไรก็แบ่งปันช่วยเหลือกันได้แต่ถ้ามันเป็นพลังงานที่ลบก็มีเหมือนกันนะ The Lover นี่มันอาจจะเป็น พลังงานที่ ถ้าพวกคุณเป็นคู่กันแล้วก็จะอยู่กันตลอดนะเป็นคู่ที่ให้ความสุขกันได้ระยะยาว แต่ถ้ามันเป็นความอ่าเป็นเป็นเป็นพลังงานที่ <coughs> มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็หมอจะบอกว่ามันเป็นพลังงานที่ ไปไปกลับกลับเลิกเลิกลักลักอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เลยรู้สึกว่า อาจจะมีมือที่สามเข้ามาหรืออาจจะเป็นรักที่ยังไม่ชัดเจนรักที่ยังไม่ปลอดภัยรักที่ให้สถานะกันยังไม่ได้ อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะมันจะเป็นพลังงานของการ The Lover เนี่ยนะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ย The Tower รู้สึกว่าคุณจะจบแล้วจากแล้วห่างกันแล้วนะสิ้นกันแล้วคือไม่มองหน้ากันแล้วบล็อกกันแล้วก็ได้นะต่างคนต่างอยู่ ทีนี้เก้าถ้วยเนี่ยมันเป็น เก้าถ้วยกับหกไม้เนี่ยหมอเชื่อว่ามันเป็น ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาหลายคนถ้าไม่คุณเองก็อาจจะเป็นเขานะอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้ เจ้าชู้ประตูดินเจ้าชู้ยักษ์แต่ว่าคุณก็ไม่ได้เลือกใครที่เป็นจริงเป็นจังนะคุณรู้สึกว่าจะพึงพอใจหรือเขาคนนั้นแหละ รู้สึกจะพึงพอใจกับสถานะ ตอนนี้กับความเป็นอยู่ตอนนี้กับ พอใจอ่ะพอใจในอำนาจพอใจในหน้าที่พอใจในเออที่มีคนมารุมรักเยอะแยะมากมาย มีตัวเลือก อ่ามีตัวเลือกเข้ามาให้เก็บไว้ในสต็อกเนี่ยคุณจะเลือกใครก็ได้นะ อ่าคนที่เข้ามาก็ต่างคนก็ต่างดีต่างคนก็รู้สึกยื่นมิตรไมตรีมา ดีๆทั้งนั้นนะแต่คุณก็ยังไม่ได้ตกลงกับใครคุณก็ไม่ได้จริงใจกับใครคุณสามารถที่จะเลือกได้คุณอยากจะอยู่สดๆแบบนี้ไปก่อนอยากจะอยู่ อย่างเงี้ย ในการที่จะ เลือกได้ของตัวเองนี่แหละนะ เราเราเลือกได้เรามีอำนาจเรามีหน้าที่เราเป็นคนสวยเป็นคนหล่อเป็นคนที่มีภูมิฐานดีอะไร อย่างเงี้ยอาจจะเป็นคนหลงตัวเองก็ได้นะบางทีนะเก้าถ้วยนี่นะ เอ่อมันถ้า ถ้าถ้าแม่หมอจะตีไปอีกอย่างหนึ่งก็เป็นคนทะเลนเป็นคนที่แบบว่า เป็นความเจ้าชู้เป็นคนทะเลนคนขี้เล่นนะเป็นคนที่แบบเออมีอำนาจวางอำนาจตัวเองนะเป็นคนหลงตัวเองก็ได้แบบนี้นะเก้าถ้วยนะเออนะทีเนี้ยมันมาขยายกับเก้าเอ่อเออขออภัยค่ะมันมาขยายกับหก หกไม้นะ หกไม้เนี่ย คุณเป็น ผู้หญิงหรือผู้ชายที่ มีความละมุนละไมเป็นคนเจ้าเสน่ห์นะคนอาจจะชอบคุณอาจจะหลงรักคนอาจที่จะ อยากจะเข้ามาหว่านเสน่ห์คุณก็ได้นะคะ อ่าเห็นไหมคุณเป็นคุณเป็นคนที่มี มีความโรแมนติกในตัวเป็นคนที่ perfect เป็นคนที่มีจินตนาการที่ความใฝ่ฝันในโลกแห่ง เอ่ออะไรเขาเรียกอะไรความสวยงามความก้าวหน้าความมั่นคงของคุณอยู่ในนี้มันจะมีประกายเด่นออกมาเป็นรังสีออกมาให้ให้ให้ ให้คนที่เขาชอบให้คนที่เขามาหลงไหลเสน่ห์ของคุณเนี่ยได้ดีขึ้นมากขึ้นนะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ว้าวนะคะ หมอก็อยากจะเจาะเข้าไปอีกนะแต่ว่า เวลาหมอมันมีจำกัดนะถ้าอยากจะดูดวงส่วนตัวก็ทักแชทแอดไลน์กับแม่หมอน้ำอ้อยได้ค่ะได้นะจ๊ะช่วงนี้คิวว่างนะจ๊ะ ชาวราศีสิงห์และคณะสิงห์ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนาะ ก็จะเป็นดวงของคุณจริงๆนะคะก็แม่นยำกว่านี้ชัดเจนกว่านี้แน่นอนนะคะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนชาวราศีสิงห์หรือจะเป็นคนโสด นะก็เบอร์โทรศัพท์หน้าจอแล้วนะคะ ไอ ดี ไลน์ ก็หน้าจอแล้วนะเพิ่มเพื่อนเข้ามาได้เลยแอดไลน์มาได้เลยนะจ๊ะ คำถามละแค่หกสิบเก้าบาทนะถ้าคุณอยากจะสองคำถามก็แค่ร้อยกว่าบาทเองนะคะเข้ามาทักแชทแอดไลน์กับแม่หมอน้ำอ้อยเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ เป็นคลิปนะคะส่งเป็นคลิปวิดีโอเป็นคลิปให้คุณฟังภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงคุณจะได้ฟังคลิปของคุณเองเลยนะขอแค่ที่อยู่เออไม่ใช่ <laughs> ขออภัยขอแค่เอ่อชื่อนามสกุลแล้วก็ เอ่อ วันเดือนปีเกิดแค่นั้นนะคะหมอน้ำอ้อยก็จะดูได้นะคะ ไม่ต้องเอารูปถ่ายอะไรทั้งสิ้นนะคะ ไม่ต้องเอารูปถ่ายถ้าคุณอยากจะดูมือที่สามก็ได้อยากจะดูคนรักของคุณไว้ด้วยก็ได้นะคะถามได้เลยนะคะ คำถามละแค่หกสิบเก้าบาทเองนะคะหรือจะเป็นสองคำถามสามคำถามหรือเป็นชั่วโมงครึ่งชั่วโมงได้หมดเลยเป็นวิดีโอคอลได้เป็นเสียงได้นะจ๊ะ เข้ามาฟังนะคะ โอเคทีนี้เรามาดูสถานะที่สามสถานะคนมีคู่บ้างนะ คนมีคู่หรือคนที่แต่งงานแล้วชาวราศีสิงห์และคณะสิงห์เป็นอย่างไรบ้างคะ ตอนนี้เดือนมิถุนาแล้วเนาะหมอก็เหลืออัดแค่สี่ราศีนะคะ เหลือราศีอะไรบ้างแล้วอะนะ ที่อัดไปก็จะมีพิจิกตุลกุมกันเมษมีนกรกฎพฤกษ์นะคะ เหลือสิงห์กับเอ่ออะไรอีกแหละนะอ่ะเรามาดูกัน The Temperance นะคะ ว้าวหนึ่งถ้วย เอ่อ King of Swords ค่ะอัศวินดาบนะจ๊ะ Devil ราชินีดาบ แปดดาบ เอ๊เกิดอะไรขึ้นกับคนมีคู่ชาวราศีสิงห์เนาะ เออ อาจจะเกี่ยวพันกับคนที่เกิดชาว ราศีมังกรนะราศีมังกรธาตุดิน ธาตุลมนะเมถุนตุลกุมแล้วก็ ธาตุดินก็จะมีพฤษภกันมังกรนะคะ อืมธาตุลมจะดูเด่นนะแล้วก็มังกรนะคะ เอ่อ ธาตุอะไรก็ได้นะที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะคนมีคู่ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ใต้สำรับคุณได้อัศวินถ้วยนะคะ โอเคเรามาดูนะคะคนมีคู่ชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ ช่วงนี้คุณอาจจะมีการ วางแผน หรืออาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงจากสถานะก็ได้นะ อาจจะย้ายที่อยู่นะอยู่จากที่หนึ่งมาอยู่ที่หนึ่งหรือว่าอาจจะ ย้าย เนี่ยทำอะไรนะโยกย้ายถ่ายเทนะคะ คุณรู้สึกว่ามันอึดอัดมันหาทางออกไม่ได้คนมีคู่ชาวราศีสิงห์ นะหมอรู้สึกพลังงานคนมีคู่นี่จะรู้สึกว่ามัน มันอึมครึมยังไงนะมันมีเหมือนกันมันมัน มันอึมครึมมัน มันไม่ยอมกันมันงอนงอนมันมีความโต้แย้งกันหรือเปล่าคะ เนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนมีการโยกย้ายมีการเนี่ยรู้สึกว่ามันอึดอัดคับข้องใจมีการขัดแย้งกัน นะมันหาทางออกยังไม่ได้เลย นะ เนี่ย แต่ถามว่าคุณรักเขาคุณรักคู่ไหมคุณรักสามีคุณไหมคุณรักภรรยาคุณไหมคุณรักนะ คุณพร้อมที่อยากจะขอโอกาสอยากจะให้โอกาสเขาคนนั้นเสมอ นะคะเนี่ย หนึ่งถ้วยเนี่ยอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้ไหมอยากจะมากลับคืนดีกันได้ไหม ขอโอกาส เพราะว่า อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบล็อกกันเกิดขึ้นหรืออาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีการกลิ้วการโกรธการงอนกันไม่เข้าใจกันมีการอีโก้สูงปลึดนะคะ หรือมีการ เนี่ยทิฏฐิมานะนะ อืม ฉันไม่ยอมอ่าผมไม่ยอมนะคุณทำร้ายฉันคุณ ทำให้ฉันเสียชื่อเสียงคุณทำให้ฉันเสีย ความเป็นตัวเองนะหรือว่าทำให้ฉันเสียความรู้สึก นะ มีการบล็อกกันเกิดขึ้นมีการกลิ้วการโกรธมีการไม่เข้าใจกันนะเห็นไหม The Temperance เนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าอยากจะโยกย้ายอยากจะถ่ายเทอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะ เนี่ย The Temperance เนี่ยนะมันเป็นอะไรที่ ติตรองพินิจพิเคราะห์มันเหมือนกัน อย่างรู้ก็ได้นะแบบนี้นะมีการอย่างรู้แล้ว ติตรองแล้วว่าเออความรักมันจะเป็นยังไงต่อมันจะเป็นยังไง มันจะให้ มันจะมีความสุขหรือจะเป็นทุกข์กว่าเดิมนะเนี่ยนะ ทีนี้มันมี King Sword เนี่ย King of Swords เนี่ยมันเป็น เป็นอัศวินดาบ คนคนนั้นของคุณหรือคุณเองนะอันนี้ไพ่สลับพลังงานกันเองได้นะให้คุณสลับพลังงานกันเองนะคะ อัศวินดาบเนี่ยมันเหมือนมีการฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งลุกแล้วนะ ลุกแล้วคือ ไม่ยอมแล้วอืม คุณก็อยากจะลุกเอาสามีคุณคืนอยากจะเอาลุกเอาภรรยาคุณคืน อาจจะเอายังไงก็เอากันอ่าฉันก็ไม่ยอมนะคือถ้าจะไปก็ไปเลยนะถ้าไม่ไปคุณก็ต้องมาจัดการเรื่องของฉันหรือว่าจะเอายังไงนะ อ่าคือมาจากตกลงกันอ่ามายังไงมาเคลียร์มาเคลียร์กันซะอะไรเงี้ยนะประมาณนี้นะ อ่าเป็นคนที่ธาตุลมนี้จะเด่นนะธาตุลมจะเป็น เมถุนก็ได้เป็นกุมก็ได้เป็น ตุลก็ได้นะธาตุลม เคลียร์อ่ามาเคลียร์กันซะจะเอายังไงมายังไงนะหรือว่าอยากจะขอโอกาสนะ มีการ เนี่ย Devil เนี่ยเห็นไหม Devil เนี่ยมันเป็น เจ้าตัวร้ายเนี่ย อาจจะมีมือที่สามเข้ามาเป็นรักแทรกรักซ้อนของคุณ คุณอาจจะเป็นมือที่สามของเขาหรือเขา คนนั้นของคุณเนี่ยอาจจะดึงมือที่สามเข้ามาเป็นรักแทรกรักซ้อนนะ อืมเป็น ความลุ่มความหลง รัก เป็นคนมัวหมองกิเลส อาจจะตกหลุมดำก็ได้นะแบบนี้นะ คนรักของคุณเนี่ยอาจจะตกหลุมดำอาจจะดึงมือที่สามเข้ามาให้ความรักของคุณได้แตกแยกได้พังได้ มีความ เศร้าความเสียใจความผิดหวังอะไรก็แล้วแต่นะ เนี่ย เดวิลเนี่ยมันอาจจะเป็น มันตีได้หลายอย่างนะไพ่ใบนี้นะ เป็นความหลงกิเลสหลงงมงายเป็นการ ดึง มือที่สามเข้ามาหรืออาจจะการพนันขันต่อสุรานารีการพนันได้หมดเลยนะเนี่ยแบบนี้นะ มันเป็นเจ้าตัวเวลามังกรเนี่ยไม่มีใครอยากได้หรอกนะเจ้าตัวเนี้ยนะ <laughs> นะมันมันเป็น มันเป็นสิ่งที่การมัวเมาการเศร้าหมองการทำอะไรที่ มันผิด อ่าผิดศีลผิดธรรม ผิดจริยธรรมอะไรก็ได้นะ อาจจะหลงใน ราตรี หลงในเซ็กหลงในกามหลงในกิเลสหลงในตัณหาหลงในราคะต่างๆนะ อาจจะทำให้มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีต่อชีวิตของคุณเองก็ได้นะคะ The Devil นี่นะ มันก็เลยทำให้คุณเสียใจเศร้าใจมีการบล็อกการเทเกิดขึ้น หาทางออกยังไม่ได้ นะ เออ แม่หมอก็เอาใจช่วยแล้วกันนะคะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนาะ รู้สึกว่าคนมีคู่นี่จะหนักนะจะหนักกว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือคนโสดอยู่เหมือนกันนะ อ่ะยังไงก็ แม่หมอก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ทั้งสามสถานะนะจ๊ะ อยากจะดูดวงส่วนตัวก็ทักแชท add ไลน์กับแม่หมอน้ำอ้อยเข้ามาได้เลยนะคะ add ไลน์เพิ่มเพื่อนเข้ามาได้เลยที่หน้าจอแล้วนะคะ พี โอ เค สองสามห้าห้านะคะหรือจะโทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะ ก็จะเป็นดวงของคุณจริงๆชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้หมอน้ำอ้อยได้อัดคลิปได้ชมได้ฟังให้ชาวราศีสิงห์ได้ชมได้ฟังแบบนี้ได้เรื่อยๆต่อเนื่องทุกๆเดือนนะคะและก็จะเป็นขวัญกำลังใจให้กับแม่หมอน้ำอ้อยได้อัดคลิปดีๆ แบบนี้ได้เช่นกันนะคะชาวราศีสิงห์คะสำหรับวันนี้เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แม่หมอน้ำอ้อยก็ขอลาไปแล้วสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย